ไก่บ้านนะคะขอแนะนำเครื่องปรุงก่อนค่ะ ไก่บ้าน2 ขีดนะคะ ต่อไปก็จะเป็นเครื่องพริกที่จะต้องโขลกก็จะมีพริก5 เม็ดแล้วก็มีตะไคร้นะคะ มีพริกไทยนะคะพริกไทยแล้วก็มีกระเทียมมีหอมเดี๋ยวจะโขลกพริกก่อนนะคะเพราะว่าพริกจะโขลก ยากนิดนึง แล้วก็เอาตะไคร้ลงไปค่ะตะไคร้ลงไปโขลก พร้อมทั้งพริกไทยด้วยนะคะเพราะว่าพริกไทยก็โขลกไม่ค่อยได้ละเอียดเท่าไหร่ค่ะ ช่วงที่โขลกนะคะเราอาจจะใส่เกลือลงไปโขลกด้วยก็ได้นะคะมันจะทำให้พริกกับตะไคร้ไม่กระเด็นนะคะเกลือที่เราเตรียมไว้ก็ประมาณสัก1 ช้อนชานะคะ เอาลงไปโขลกด้วยกันด้วยนะคะ จะได้โขลกง่าย และหลังจากนั้นเราก็เอากระเทียมแล้วก็หอมลงไปนะคะเทียม หอม แล้วก็ตามด้วยรสดีค่ะ รสดี1 ช้อนชา ค่ะ แล้วก็น้ำปลานะคะ1 ช้อนโต๊ะ เราอาจจะเพิ่มได้นะคะ หลังจากที่เราโขลกลงไปแล้วเราคิดว่ามันยังรสยังไม่กลมกล่อมยังไม่ได้นะคะเราก็อาจจะเพิ่มน้ำปลาได้ และหลังจากนั้นเราก็ใส่ ไก่ลงไปนะคะที่เราเตรียมไว้2 ขีดนะคะ ไก่นี้ก็เป็นไก่บ้านนะคะ โขลกพอหยาบๆนิดนึงโขลกพอให้เข้ากันนะคะ ทีนี้เพิ่มน้ำอุ่นนิดนึงค่ะนะคะเพิ่มน้ำอุ่นนิดนึงเพื่อที่จะ ให้เขามีน้ำขลุกขลิกนิดนึงนะคะ ค่ะไก่ที่ภาชนะที่นำมาใช้ไก่นึ่งนี้นะคะจะต้องเป็นสแตนเลสหรือไม่ก็เป็นอลูมิเนียมนะคะ ไม่ให้ใช้พลาสติกนะคะไม่ได้ค่ะและหลังจากนั้นเราก็มาใส่หวด นี่หวดของบ้านเราของแถว นครพนมนะคะหวดของเราสวยมากเลยค่ะ แล้วก็ขีดนะคะและหลังจากนั้นเราก็กดไฟแล้วก็นึ่งทิ้งไว้ประมาณสัก30 นาทีค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะนึ่งไว้30 นาทีค่ะ ค่ะสุกแล้วค่ะเราใช้เวลานึ่งประมาณ30นาทีนะคะ เสร็จไก่ของเราสีสวยมากนะคะตอนนี้เราก็ตักพร้อมเสิร์ฟค่ะ หอมมากเลยค่ะ หอมเครื่องปรุงทุกอย่างนะคะ น้ำลงไปนะคะ อร่อยมากนะคะ ชิมน้ำก่อนค่ะ ค่ะหลังจากที่เรานึ่งไก่ของเราเสร็จแล้วนะคะ อร่อยมากค่ะเยี่ยมเลยค่ะ